สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th นะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเหมือนเดิมกว่าเดิมนะครับ ก็ จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ไปเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำเป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้เรามา คลิกที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ Facebook นะครับ อันนี้นะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้ให้ดูนะครับ Facebook นะครับ เพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับ ความไว 10K นะครับ ต่อวันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 3706 นะครับ เดี๋ยวผมก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่ กลุ่มของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์ไปใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก100ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง5บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็คำสั่งซื้อของเราเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ด้านหลังก็ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอประมวลผลอยู่นะครับ ในช่วงรอประมวลผลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ Perfect Money นะครับ แล้วก็จะมีโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนลองเลื่อนดูกันได้นะครับ หรือจะคลิกด้านในก็ได้นะครับ จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกดูเลือกใช้กันได้นะครับ มาดูที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าบริการใหม่อีกทีนะครับ ว่ามีอะไรเลือกใช้กันได้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้ตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนใครจะติดต่อแอดมินก็ติดต่อผ่านทางขวานี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ง่ายสะดวกสบายด้วยนะครับ จะมีติดต่อผ่านทางตั๋วแล้วก็ผ่านทาง LINE นะครับ ก็ให้เลือกใช้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มที่เราสั่งซื้อไปขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 591 คนนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ไม่เกิน 4-5 นาทีก็ขึ้นมาครบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะ ปั้มคนเข้ากลุ่มหรือเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ